ให้น้องโชคดี ไอ้ลูกบ่ต้องกาไปดอกนะ กูขอให้น้องโชคดีไปเจอสิ่งดีๆในชีวิตเด้อ คันไปบ่รอดก็กลับมา ได้เวลา convert แล้วนะครับโต้งขาล็อก เฮ้ยอ่ะคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราได้ถ่ายคู่กันในรอบ3 ปีที่โต้งอยู่กับพี่มา
ครับ
มันถึงเวลาของโต้งแล้วนะน้องเนาะ
ครับ
พอโต้งทำตัวโต้งเอง
สวัสดีครับ FC จอนนี่มือปราบ
แน่ <laughs> ก่อนไป เอาวางหน่อยดิ ยังบอก นี่ครับเขาก็ ผมบอกมาแล้วว่าต่อจากนี้ไปมึงไปเดินตามหาฝันของมึงไปตรงไปนะลองไปหาค้นหาตัวตนชีวิตที่แท้จริงที่ตัวเองชอบ คันบ่ไหว ไอ้ก็ยังต้อนรับมึงกูก็จะให้โอกาสมึงอีกนะครับนะไอ้ก็จะให้โอกาสมึงอีก <laughs> ไปตามทางของมึง
ครับ
พออยู่มองนี้ มึงขาไอ้เปรียบมึงโมเมนแคร์ บักเฟื่องแน่นอน มึงคือบักบวบ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรถึงเปรียบบักเฟืองบักบวบ
บักบวบเหลี่ยม
เลี้ยมหลาย เฮ้ยวันนี้เรามีกูรูเฮ้ยเชิญกูรูมานี่หน่อยดิมาสอนมาหน่อยดิมาสอนมาหน่อย
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว
บอกว่าไง
กูบอกว่ามึงหันดูตาไอ้กูหนี
ยังอยู่ในโดนป่ะ ไอ้เฮ็ดให้มึงได้ ล่าเริงลื่นเริง สดใสก่อนสิเดินทางนะน้องเนาะ อย่าว่าไอ้เด้อน้องเด้อมันถึงเวลาเพราะมึงก็อายุหลายแล้วนะไปตามทางของมึงในว่ามึงยุบไอ้แล้วมัน คือไอ้กับ ให้ชีวิตให้จิตใจ ให้โอกาสให้เงินทองใส่ให้ทุกสิ่งอย่างให้ความรักให้ความอบอุ่นแต่โต้งก็ ยังบอจูนเขาในระบบขององค์กรอาจโต้งอาจจะเมื่อยในการทำงานแบบนี้บอไอ้ก็บ่รู้หรือว่าโต้ง เติมมาหลายบอไอ้ก็บ่รู้หรือใครอยากจะได้ผลงานนะครับเอาโต้งไปเก็บไว้ก็ได้นะครับ
ตลอดระยะเวลาที่โต้งอยู่นำอ้ายนี่
อ่า
โต้งได้ความอบอุ่น
อ่า
ความเข้าใจ
อ่า
กำลังใจ
อ่า
ปรากฏการณ์เหล่านี้โต้งเอิ้นมาความสุข
อ่า อู้ แล้วเป็นยังในเมื่อได้รับความสุขแล้วตรงคือบ่เฮ็ดโตให้มันกลมกลืนกับองค์กรกับเพื่อนร่วมงานกับอ้ายกับทุกๆคน
มันยังขาดอิหยังไปจักอย่างหนึ่ง
มันขาดไปอย่างที่โต้งกำลังจะออกไปตามหาแม่นบ่
ครับผม
คำว่าที่มันขาดไปนี่คืออีหยัง ขาดหยัง
ความฝัน
โอ้โหสาธิตโต้งเขากำลังไปตามหาความฝัน อันนี้มึงดีดิมึงว่ายืนอยู่ดิมึงกำลังหัวอยู่ มึงรู้ว่าดีดิมึงว่าอธิบายความฝัน อธิบายความฝันในสาธิตดิรับฟังในว่าความฝันมันคืออย่าง กูละเมื่อยทั้งหมด สิ่งที่ขาดก็คือความฝันเป็นมั้งน้อง
ครับ
ความฝันของโต้งอธิบายให้พี่น้องเขาเข้าใจนะกำลังสีไปตามมากระเป๋ามึงเป็นวันนั้นไปเอามาถือมาที่ไรเอามายกมาดีๆ
ครับผม
เดี๋ยวพัดไปส่งมันขึ้นรถเลยเด้อปากทาง ให้มันไปตามหา เอา อธิบายให้พี่น้องเขาเข้าใจว่าสิ่ง สรุปก็คืออยู่กับอ้ายนี่โต้งเว้าจากปากเนาะว่าได้ความอบอุ่นได้ความรักได้ความเมตตาได้ความทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าความสุข
ครับ
แต่มันยังมีสิ่งที่ขาดจากของโต้ง
ครับ
ก็คือความฝัน
ครับ
ความฝันของโต้งคืออย่าง
ก็มันคือ ว่ามัน ของมึงคืออหย่าง
ความฝันของข้อยคือรักแท้ ข้อยสิไปตามหารักแท้
รักแค่ที่ห้าหัว บ่
ตั้งแต่สีขาว
รักแค่ที่ห้าวะ
ตั้งแต่สีขาวของตาทีมันถาม
จีจัดจัดกรอบ สีจัดจัดเนี่ย พี่น้องเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจ
ไปตามหารักแท้ ดูสิไปทางอันเบื้องต้นสิไปทางไหนก่อนสิกับเดชอุดมหน้าสวงก่อนบ่หรือสิไปทางไหน
กับเดชอุดมในช่วง
ครับได้ไปหน้าสวงก่อนเนาะ
ครับ
ไปเริ่มต้นของความจุดเริ่มต้นของความฝัน
ครับ
เอาสิฟังอายเด้อ คันโต้งนะ ไปแล้ว ตามหาความฝันบ่พอ อ้ายกับไอ้สาธิต ก็ยังรอน้องอยู่ พร้อมที่จะเปิดบ้านหลังนี้ต้อนรับและให้โอกาสมึงนะ
ครับ
ขันมึงไปหมองใด มันบ่พอตามที่มึงว่าคือความอบอุ่นความเมตตาการให้โอกาสความรัก ให้กินให้อยู่ให้ใส่ กูก็ยังหักมึงคือเก่า นะ
ครับผม
แต่ณเวลานี้มึงกับกูตัดขาดกันนะ แยกกัน
ครับ
กูต้องเด็ดขาด ขันกูบ่เด็ดขาดองค์กรกูก็อยู่บ่ได้กูต้องอำมหิตบ้างเข้าใจเนาะ
ครับ ครับ
ถึงเวลาไปกูต้องให้ไปนะถึงเวลาอยู่เวลาให้โอกาสกูก็ให้โอกาส ขันกูบ่เด็ดขาดกูก็ซ้ำ น้ำตาลก้นแก้วประเภทหนึ่งที่มันอ่อนปวกเปียกที่มันหวานหรือมันหาความรสชาติที่มัน สมดุลบ่ได้ กูต้องชัดเจนแน่ เวลากูอยู่กูก็ปกครองโดยสี่อย่างมันชัดเจนอำนาจกูใส่กับมึงแค่3อย่างเด้ที่มึงอยู่กูมาหลายปีนี่อำนาจในการสั่งการกูก็สั่งงานโต้งมึงยกนั่นยกนี่ปัดกงปัดกวาด อำนาจในการลงโทษขันมึงบ่ปัดบ่กวาดกูก็ให้ก็ด่ามึงแต่ขันมึงปัดมึงกวาดกูให้อำนาจในการให้รางวัลมึง มึงก็เห็นอยู่ตลอดเป็นวะ
ครับ
แต่เข้าใจเหตุผลของมึงมึงอธิบายเรากูก็เพิ่งรับทราบแล้วว่าสิ่งที่มึงขาดจากกูก็คือความฝัน มึงจะไปตามหารักแท้ สาธิต เอามึงมีหยังอยากจะบอกเขามันเนี่ยความฝันมันเป็นพ่อบ่
หลัก แหลมันมีสีขาหลักแหล สีขาเลย
ตั้งแต่มีสีขาเนาะ หลักแต่มีสีขาของสาธิตมา บอกแล้วให้มาอยู่สายเขียวกับสาธิตนี่แม่นบ่
หมาบอกอ้าย
หมาพอง
เดี๋ยวไอ้ส่งค่ารถ เดี๋ยวกูให้ค่ารถละกันนะ ให้ค่ารถก็ให้ค่ากินค่าอยู่ค่าใส่ค่าเดินทางละกันนะไอ้ให้เดี๋ยวให้พัด ไปส่งขึ้นรถอยู่ปากทางสิรินธรนี่เนาะ ขอให้น้องนะ เจอฝันที่แท้จริง ไอ้บอกมึงอยู่หนึ่งอย่างเด้อว่า โลกมันเปลี่ยนไปแห้งนะตรงตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไป มันพลิกกลับในยุคเก่าแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วที่มึงเติบโตมา เหมือนกันกับการสมัยก่อนตะกี้กูนี่นะสิได้ผลงานแต่ละแถวแต่ละเม็ดเนี่ยกูต้องแมง นั่นมากมายเลย ตะกี้ราคาของสิ่งบดีมันสูงทุกวันนี้มันเหลือเม็ดละ5 บาท10 บาท มันถือว่าโลคา เขาเศร้าแล้วเขาเศร้าเบิดแล้วขันมึงเขาไปยุ่งเกี่ยวนะกูบอกให้นะ มึงนี่ถือว่าแม่ง กระจอกแห้งมึงเข้าใจวะมึงหูจักว่าคนพอกระเทิน คนพอเทินเขาวางเลย
โต้งมันคนพ่อกระเท
โอเคโอเค
ย
เศร้าได้เศร้า อยู่กับกูเวลาอยู่กับกูก่อนเนี่ยนะมึงก็เศร้าได้แต่ขันกูบ่อยู่เนี่ยมึงหาทางจะเลี้ยวกลับอยู่อย่างเดียว อายุก็หลายแล้วสิ40แล้วต้องให้บอกให้สอนมึงสาธิตนี่
หันมาอยู่ใจกูนี่ มันยังไม่ได้ ทำลายสมองมึง
มึงอาจสิบอกชัดกว่านี้มึงสิบ่ได้ซ่ากว่านี้
ยา มัน ทำลายสมอง มันเห็นไอ้สมองของเบอร์
ได้ยินแล้วบ่ล่ะ ไปเอาเป็นว่าเว้าหลายกูก็คือเก่าล่ะเว้ากับ เว้าไปกับหูมึงทวนลม ขอให้น้องโชคดี ไปลูกบ่ต้องกราบอ้ายดอกนะ กูก็ฮักมึงซ้ำน้องแท้ๆผู้นึงก็คือกูฮักสาธิตล่ะมึงก็อยู่กันมากับกูจักปีล่ะนะมึงก็ฮู้นิสัยกูกูก็ฮู้นิสัยมึงผีมันเห็นผี ขอให้น้องโชคดีไปเจอสิ่งดีๆในชีวิตเด้อ คันไปบ่รอดก็กลับมา มึงวันไปได้จักมื้อสาธิต ได้จักมื้อ
บ่พอมือไอ้
เฮ้ยมันมาอยู่หรอกกูให้มันอยู่แล้ว
เดี๋ยวมัน
เอามีหยังอยากบอกกับ FC นะที่คนที่เพิ่นเคยฮักเคยแพงมึง ที่ขอโทษขออภัยเพิ่นหยังบ่ จากที่ผ่านมาครั้งหนึงเพิ่นเคยโอนเงินมาให้ครั้งหนึงเพิ่นเคยซื้อเสื้อส่งมาให้ซื้อหมวกส่งมาให้
ครับ
มึงเฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังมึงอย่ากราบขอโทษเพิ่นจังได
โต้งต้องกราบขอโทษ FC ที่เคย ตั้งความหวังที่เคยมี ความ คิดว่าอยากให้โต้งเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ โต้งขอโทษหลายๆครับที่โต้ง บ่เป็นไปตามที่ FC ทุกคนวาดหวังไว้ คือว่าล่ะครับชีวิตคนเรามัน ขีดให้กันย่างตามเส้นทางที่ตัวเอง วาดหวังไว้บ่ได้ โต้งบ่มีหยังเว้าหลายนะครับผม โต้งกราบขอโทษจากหัวใจของโต้งด้วย ขอบคุณครับ
ไปโชคดีนะน้องเด้อไปเดี๋ยวเอาเงินให้พัดเดี๋ยวมึงแวะกดเงินอยู่หม่องตู้ธนาคารอยู่ตลาดอำเภอสิรินธรไหนเด้อให้มัน ไปส่งใส่รถตู้ กระเป๋ามึงมีเท่านี้แม่นบ่
ครับ
ฮะเสื้อผ้ามีเท่านี้สรุปแล้วสิไปไสก่อน
ไปเดชอุดม
ไปเดชอุดมอย่าไปสั่งปัญหาผู้อื่นเด้อ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
คันคิดว่าจะไปสั่งให้ปัญหาผู้อื่นมึงกลับมาสั่งปัญหาให้กูคือเก่า
ครับ
กูก็พร้อมที่เป็นที่รองรับมึงคือเก่าแหละหลายปีมาแล้วกูก็รองรับมึงได้ กูลองให้มึงไปตามฝันมึงเบิ่งก่อนนะเพื่อชีวิตมึงอาจจะดีขึ้นกว่าที่มึงอยู่นี่นะ เดี๋ยว ลองไปเบิ่งไปสู่เจ้าของเบิ่งนะ
ครับ
มีหยังก็โทรมา ไป พัดเดี๋ยวไปส่งมันเลยเด้อ ขอให้น้องโชคดีนะตรงเด้อ ไป คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่มึงกับกูได้ พ้อกัน เฮ้ยพัดเดี๋ยวไอ้โอนตังเขาบัญชีมึงกดให้มันในเด้อ5,000เด้อ ไปตรงโชคดีน้องรัก ครับนี่แหละครับชีวิตคนเฮาครับถึงเวลาผมเด็ดขาดก็ต้องเด็ดขาดครับ เหตุจังใดได้เนาะ คนเฮา ขันนั้นมันตามใจมันหลาย มันก็แหงสิได้ใจ นะครับมีโอกาสผ่านมาทางสิรินธรแวะมากินข้าวนะครับเด้อร้านอาหารผมบรรยากาศร่มรื่นครับริมแม่น้ำครับลาไปก่อนครับ